สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับ ตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณทางขึ้นไปยังจุดชมวิวที่วัดหลินอึ๋งนะฮะ วัดหลินอึ๋งนี่ก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเกาะเซินตราในเมืองดานังของประเทศเวียดนามนะฮะ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงประมาณบ่ายแก่ๆที่ ประเทศเวียดนามนะฮะ ก็ตรงนี้นี่จะเป็นจุดบริเวณทางขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ ไปชมบริเวณจุดชมวิวซึ่งอยู่ด้านบนนะครับ เราสังเกตตรงนี้ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีรูปปั้นองค์ใหญ่ของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็เขาว่ากันว่ารูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมตรงที่เมืองดานังตรงนี้เนี่ย เป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสี่ของโลกเลยนะฮะ ส่วนตรงบริเวณด้านนี้นี่ก็จะเป็นวิวบรรยากาศของท้องทะเลครับที่ตั้งอยู่ในเมืองดานังของประเทศเวียดนามนะ แล้วก็ด้านตรงนี้นี่จะเป็นจุดไว้สำหรับ จอดมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จุดตรงนี้นี่เข้าชมฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณจุดชมวิวจาก บริเวณด้านตรงนี้กันก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเห็นวิวได้ไม่สวยมากนักนะครับ ต้องไปชมบริเวณจุดด้านบน ซึ่งจะมีทางบันไดเดินขึ้นนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวบรรยากาศ แล้วก็ฉากหลังตรงนี้ก็ จะเป็นพวกบรรดาตึกอาคารต่างๆนะครับ ของเมืองดานัง ส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นพวก โรงแรมที่พักอะที่อยู่ใกล้ๆริมชายหาดนะครับ เอาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศ บริเวณจุดด้านบนไงก็จุดด้านบนก็จะเดินขึ้นไปตรงนี้ฮะ เอาครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปบรรยากาศพร้อมกันครับ เอาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางบันไดเดินขึ้นไปครับ เพื่อจะไป บริเวณจุดด้านบนหรือว่าจุดชมวิวของที่ วัดหลินอึ๋งในเกาะเซินตราของเมืองดานังในประเทศเวียดนามนะฮะ ก็สังเกตครับว่าจะมีผู้คนนี่มาเที่ยวกันอยู่เรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยว นะครับ ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยมเลยหากมาที่ เมืองดานังในประเทศเวียดนามนะครับ ก็จะมีทั้งผู้คนท้องถิ่นแล้วก็ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะที่มานะครับ บางทีเขาก็มากันเอง บางทีเขาก็มากับกรุ๊ปทัวร์นะครับ นะครับ ก็ด้านบนนี้ก็จะมีผู้คนมาถ่ายรูปนะฮะ นะครับด้านหน้านี่เขียนคำว่าเป็นภาษา Vietnam นะ ชาวหลินอึ๋งนะครับที่เกาะ ซันตรานะครับ ก็จะห่างจากจุดใจกลางเมืองดานังเนี่ย ก็มาราวๆประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลได้นะครับ แต่ก็ไม่เกิน สิบ กิโลแน่นอนนะครับ นะครับเรามาชมบรรยากาศของวัดกันก่อนนะ ก็วัดนี่ก็จะมีรูปปั้นมากมายนะ ก็จะเป็นรูปปั้น แกะสลักหินอ่อนนะครับ ตามความเชื่อในหลักของศาสนานะฮะ นี่ครับตรงนี้นี่ก็จะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะมีทัวร์มาลงอยู่พอสมควรนะ นะครับเดี๋ยวก็จะ ให้ไล่ดูไปทีละรูปปั้นนะฮะ ก็รูปปั้นแต่ละรูปปั้นเนี่ยก็ จะเหมือนกับมีเป็นสัตว์พาหนะ ที่จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปนะครับ บาง บางรูปปั้นเนี่ยก็จะมีม้านะ บางรูปปั้นนี่ก็จะขี่มังกรนะครับ บางรูปปั้นนี่ก็จะขี่เป็นกวางนะฮะ เดี๋ยวมาดูบริเวณจุดด้านนี้กันบ้างนะครับ นะครับมาชมจุดด้านนี้ อ๋อตรงด้านนี้นี่รู้สึกว่าจะมีบริการ รับถ่ายรูปนะฮะ นะครับ ก็เราจะเห็นนะว่าจะมีพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่บริเวณด้านในนะครับ เดี๋ยวเรามาชม ด้านภายในกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะยืนถ่ายตรงนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่า จะต้องมีการถอดรองเท้าก่อนเข้าไปนะครับ ก็อาจจะยืนถ่ายคลิปให้เห็นบรรยากาศ จากบริเวณจุดด้านนี้นะเพราะว่าขี้เกียจถอดรองเท้านะครับ เนี่ยก็จะมีทัวร์มาลงนะ จะสังเกตนะจะมีคนถือธงอ่ะก็จะเป็นพวก บรรดาไกด์ทัวร์หรือว่าไกด์ท้องถิ่นชาว Vietnam นะที่จะนำลูกทัวร์มานะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาชมบรรยากาศจุดด้านนี้กันต่อนะครับ ด้านภายในนี่ก็บรรยากาศนี่ก็ร่มรื่นนะครับกว้างขวางแล้วก็ จะมีการปลูกต้นไม้แล้วก็ จะมีคนมานั่งกันอยู่เยอะเลยนะครับ ต้นไม้พวกนี้ก็จะ เพิ่มความสดชื่นแล้วก็ให้ความร่มรื่นนะครับแก่ผู้ที่ เข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศของวัดหลินอึ๋งนะครับ ในรูปปั้นของเฮงเจียนะครับ หรือว่าซุนหงอคงนะครับ ตัวละครหลักใน ภาพยนตร์เรื่องไซอิ๋วนะฮะ คนไทยเราก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ นะครับ ก็จะมีทัวร์ครับ ก็ ทัวร์บางส่วนเนี่ยก็จะนำนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยว แล้วก็ทัวร์บางส่วนเนี่ยก็จะมีการนำชาว Vietnam ด้วยกันเนี่ยมาเที่ยวนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตรงด้านนี้นะ ตรงนี้นี่ก็จะมีรูปปั้นขี่ช้าง รูปปั้น ขี่เสือนะครับ อยู่ตรงบริเวณด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเข้าไป ชมบรรยากาศด้านภายในนะว่าบรรยากาศด้านภายในเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ เพราะว่าจุดตรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวมาเข้าชมกันพอสมควรนะครับ ตอนนี้นี่ผมก็เข้ามาอยู่บริเวณด้านภายในตัวของเจดีย์ครับ หรือว่าพาโกด้าแล้วนะครับ ก็ด้านภายในนี่เขาก็ต้องให้ถอดรองเท้ากันนะครับสำหรับการเข้ามาชมบรรยากาศด้านภายในของ ตัวเจดีย์นะครับ ก็ข้างในนี่ก็รู้สึกว่าจะมีการสร้างค่อนข้างจะวิจิตรบรรจงพอสมควรนะฮะ นะครับ ก็จะมีรูปปั้นต่างๆมากมายให้ผู้คนได้มา กราบสักการะกันนะครับ นะครับ ก็จะมีผู้คนนี่มากราบสักการะขอพรกับ พวกบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ประดิษฐานอยู่ด้านภายใน ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นจุดของด้านภายในเจดีย์โบสถ์นะครับ นะครับก็จะมีพระพุทธรูป ขนาดใหญ่แล้วก็องค์ขนาดเล็กนะครับ ตั้งเรียงรายนะฮะ องค์ใหญ่สุดก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี่ก็จะมีการเขียนภาพนะครับ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศฉากหลังที่เป็นวิวแบบธรรมชาตินะครับ นะครับ ก็จะมีผู้คนนี่มา กราบสักการะขอพรนะ ทั้งบรรดาคนท้องถิ่นแล้วก็คนต่างชาตินะครับ นะครับ ผมก็จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศ โดยรวมทั้งหมดนะครับของบริเวณจุดด้านภายใน นะฮะ รูปปั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพระพุทธรูปแล้วก็มีเป็น องค์เทพตามความเชื่อของทาง Vietnam นะครับ นะครับบรรยากาศจากบริเวณด้าน ภายในนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็ พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณ เจดีย์หลักๆนะฮะที่ผู้คนเขาจะมาชมกัน นะครับ ส่วนตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดของเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่เลยนะครับ ที่ผมบอกไปนะก็ จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสี่ของโลกเลยนะครับสำหรับเจ้าแม่กวนอิมที่ตั้งอยู่ที่เมือง Da Nang ตรงนี้นะครับ เอาครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศยังส่วนอื่นๆของบริเวณจุดชมวิวที่ วัดหลินอึ๋งในเมือง Da Nang ของประเทศ Vietnam กันต่อครับ ตรงนี้ก็ผมจะมาถ่ายอีกโซนหนึ่งนะครับของพื้นที่วัดหลินอึ๋งนะครับ ก็จะเป็นจุดโซนที่อยู่ใกล้กับเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะฮะ หลายคนเนี่ยเขาก็จะรู้จักกันดีในชื่อของวัดเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะครับ นี่ตรงด้านนี้นี่มีเป็นจำหน่ายพวกของที่ระลึกนะพวก กำไลข้อมือสร้อยข้อมือแล้วก็ของที่เกี่ยวกับความ โชคดีให้เรื่องของมงคลโชคลาภต่างๆนะฮะ จุดด้านนี้นี่ก็จะมีผู้คนนี่มากมายนะครับ ก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมวัดหลินอึ๋งเนี่ยถึงมี นักท่องเที่ยวในแต่ละวันเนี่ยมากันเยอะนะครับ เพราะว่า มีทั้งแบบมากันเองแล้วก็มากันแบบกรุ๊ปทัวร์นะครับ เพราะว่าวัดแห่งนี้เนี่ยเข้าชมฟรีนะครับ ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายนะฮะแต่ก็ค่อนข้างจะอยู่ออกมาจาก ตัวเมืองสักเล็กน้อยนะครับ การจะเดินทางมาเนี่ย ไม่มีรถประจำทางมานะ อาจจะต้องซื้อทัวร์หรือถ้าใครชำนาญเรื่องการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะก็เช่ามอเตอร์ไซค์ขี่มานะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้เห็นแบบไกลๆหน่อยนะครับ ตรงด้านนี้นี่ก็รู้สึกว่าเขาจะมีการทำการก่อสร้างอยู่นะนะบริเวณ ขั้นบันไดตรงนี้นะครับ แต่บริเวณจุด ขององค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็ ค่อนข้างดูจะสมบูรณ์นะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะ ซ่อมแซมหรือว่าปรับปรุงบนฐานรากนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองถอยหลังมาสักหน่อยนะ ก็จะเป็นจุดที่ จะมีผู้คนนิยมมาถ่ายรูปนะครับ ก็จะใช้ฉากหลังเนี่ยเป็น เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะฮะ เนี่ยก็สังเกตว่าจะมีพวกบรรดาทัวร์นะครับ คนมาถ่ายรูปกันค่อนข้างจะเยอะนะฮะ นะครับ รูปปั้นขององค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะครับ ที่ ตั้งประดิษฐานอยู่ ในเมือง Da Nang ของประเทศ Vietnam ก็อยู่ในพื้นที่ของวัดหลินอึ๋งนะครับ บนเกาะเซินตราในเมือง Da Nang นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องมาเยือนนะฮะเนี่ยครับ ก็มีความใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกนะครับสำหรับ องค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมีความสูงเนี่ยประมาณ หกสิบเจ็ด เมตรนะฐานกว้างประมาณ สามสิบห้า เมตรครับออกแบบให้ยืนบนฐานดอกบัวครับแล้วก็เป็นประติมากรรมเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่อันดับสี่ของโลกครับแล้วก็รอบๆล่างเนี่ยจะมีประติมากรรมรูปสิงห์แล้วก็รูปพระโพธิสัตว์อื่นๆนะครับ ก็จุดตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวของเมือง Da Nang นะครับก็เห็นภาพแบบค่อนข้างจะกว้างแบบสามร้อยหกสิบองศาหรือว่าแบบพาโนรามากันเลยทีเดียวนะครับ นะครับ ขณะที่ผมมาบันทึกภาพหรือว่าถ่ายคลิปตรงนี้เนี่ยก็จะได้ยินเสียงอื้ออึงจากบรรดาพวกนักท่องเที่ยวแล้วก็คณะทัวร์นะครับ เดี๋ยวก็จะซูมให้เห็นบรรยากาศของ บริเวณพื้นที่จุดชมวิวนะ ก็จะเห็นเป็นวิวพวกบรรดาชายหาดท้องทะเลนะครับทะเลตรงนี้นี่เขาเรียกกันตามภาษาท้องถิ่นว่า บายบุตนะฮะ นะครับบายบุต เดี๋ยวจะ เดินไปให้เห็นบรรยากาศของจุดชมวิว นะตรงนี้ก็จะมีจุดให้สักการะนะครับ มีธูปนะครับ แล้วก็มีคนมาถ่ายรูปนะ ฉากหลังนี่ก็เป็นรูปองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ นะครับด้านหลังตรงนี้นี่ก็ถูกบดบังด้วยต้นไม้นะตรงนี้นี่มองได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะอาจจะต้องไปหา พื้นที่มุมอื่นๆนะในการถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกัน ก็ตรงนี้นี่อื้ออึงจริงๆครับด้วยเสียงคณะทัวร์แล้วก็ บรรดานักนักท่องเที่ยวนะที่มาเที่ยวชมบรรยากาศกันนะครับ เนี่ยตรงนี้นี่ก็จะมีการ ปลูกต้นไม้แล้วก็ สร้าง พื้นที่ให้มีความสดชื่นมีความร่มรื่นนะครับ เนี่ยครับก็เสียงได้ยินนี่รู้สึกว่าจะเป็นคณะทัวร์ชาว Vietnam นะฮะ ไกด์นี่ก็มีการพูดประกาศผ่านไมค์ พูดประกาศ บริเวณพื้นที่จุดของโทรโข่งครับใช้โทรโข่งในการประกาศนะฮะ เนี่ยครับ ก็บางจุดนี่ก็ยังมีการบูรณะซ่อมแซมนะโดยเฉพาะ จุดของตรงฐานบันไดนะครับขององค์เจ้าแม่กวนอิม ก็ใครมาที่นี่นี่ก็ต้องถ่ายรูปกับรูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมอย่างแน่นอนนะครับ นะครับเดินชมบรรยากาศกันเรื่อยๆนะ ผมก็กำลังจะหาจุดชมวิวอยู่นะครับ เป็นจุดชมวิวทะเลนะฮะ นะครับเดี๋ยวมองจุดชมวิวทะเลบริเวณด้านหน้าตรงนี้ดีกว่านะครับ ก็จะมีเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งชมบรรยากาศนะครับ นั่งพักผ่อนนะครับ ก็จุดตรงนี้นี่ก็สามารถมองเห็นท้องทะเลได้นะ นะครับ จุดชมวิวบริเวณท้องทะเลตรงนี้ครับ ก็บางจุดนี่ก็จะมีพวกต้นไม้บดบังด้วยครับ ต้องพยายามหาจุดวิว หรือว่าจุดชมวิวดีๆนะครับ เนี่ยครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นฉากท้องทะเล แต่จริงๆเนี่ยผมว่าจุดด้านล่างเนี่ยสามารถมองเห็นวิวของทะเลบายบุตนะครับ ได้ค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่าด้านบนนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถูก บิดปิดบังหรือว่าบดบังด้วยพวกบรรดาต้นไม้ต่างๆนะฮะ นี่ครับเราสังเกตครับว่าจะมีพวกบรรดารถบัสเนี่ยวิ่งเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะรถบัสพวกนี้นี่ก็จะเป็นรถบัสพวกคณะทัวร์บ้างนะครับ มีเป็นรถมินิบัสรถบัสนะครับ เป็นรถแบบแวนหรือว่ารถแบบแท็กซี่นะครับ ก็มีรถตู้พวกนี้ก็มานะฮะนะครับบรรยากาศบริเวณพื้นที่ของวัดหลินอึ่งนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวครับที่ควรจะมานะครับ หากมาเที่ยวที่เมืองดานังในประเทศ Vietnam นะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของวัดหลินอึ่งครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวท้องทะเลของที่เมืองดานังในประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ